ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวาหานจตุสัจสัพพังรสังเยปเวงสุนาราสภาตานหังการาทยโพธาทัทเวสตินายกาสสะเพปะเตติตามไมหังมาธทะเกเต

จะทางเขนแนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสมงหมอกคานลานดยเจ้าวางมาเกะทาเขนนสวันแหนไม่หางอาสงานานธารโรกาสปอร์จาหานา